ครับตอนนี้ก็ลมพัดก็ค่อนข้างแรงนะครับนี่ครับให้ดูบรรยากาศชายทะเลตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครับ นี่ครับก็มืดฝนครับตอนนี้ก็ฝนตกลงนิดหน่อยครับ ก็แวะหลบฝนที่ศาลาริมทางครับ วันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ ครับนี่ถ้าฝนไม่ตกนี่ก็บรรยากาศดีครับวิวสวยครับ ครับก็ดูบรรยากาศ ตอนประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆนะครับก็ฝนเพิ่งจะหยุดตกครับ ก็วันนี้ฝนตกทั้งวันนะครับ อันนี้บรรยากาศชายทะเลแถวเกาะฝ้ายนะครับ อยู่ฝั่งเส้นไฟหัวไซครับ ก็เดี๋ยวจะลองเดินดูไปข้างล่างดูนะครับ ก็ตอนนี้คลื่นแรงครับ ตรงนี้ก็เป็นโขดหินกำแพงหินนะครับสำหรับการคลื่นซัดทรายชายฝั่งครับ ครับ ก็มืดฝนทั้งวันครับก็ฝนตกตลอดทั้งวันวันนี้ นี่ครับก็คลื่นแรงครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศด้านล่างก็คลื่นลมก็ค่อนข้างแรงนะครับนี่ครับตอนนี้ก็มีฝนตกอยู่นิดหน่อยครับเดี๋ยวก็ต้องรีบไปที่ฝั่งครับ นี่ครับบรรยากาศ ชายทะเลนะครับ ตอนประมาณสี่โมงเย็นถ้าเสียดายวันนี้มีฝนตกนิดหน่อยครับ โอเคครับก็ดูบรรยากาศประมาณนี้นะ